หม้อเบอร์48
อันนั้นเดี๋ยวเราไปข้างนึงแล้วก็ทำ
ไม่กิน
ไอ้น้ำเต้าหู้อะ
เดี๋ยวรอนะเดี๋ยวน็อกเสร็จเดี๋ยวเอามาให้ชิมกันจาน
อืม อืม ต้มกบเดี๋ยวเราทำอันนี้ไปอย่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราทำอีกข้างนี้เราก็มาเน้นต้นกบไปเรื่อย
ไม่น้ำเต้าหู้โบราณ ให้พี่เขาชิมถูกแล้ว ก็ตุ๋นเอา ตุ๋นแล้วก็เป็นแบบมีกากพี่วิแต่ว่าไม่อร่อย
ตรง
เพราะว่าต้องส่ง
สะบักหนูก็ตรง
ต้องเอาคลินิกกับ
บ่านี่ด้วยเห็นปะช่วงเนี้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยขวดต้องอบโอโซนก่อนฆ่าเชื้อก่อน
เพราะว่าบนในสะบักเนี่ยมันก็มีเส้นหนูก็ประคบไปด้วยไม่ใช่แค่รอบสะบักอย่างเดียว แล้วก็รอบแขน
อาจารย์ อธิบายแล้วเดี๋ยวไม่เข้าใจยังมีรองอาจารย์อีกท่านหนึ่ง
นะ
<laughs> พี่วิเขาเรียนไปแล้ว
อันนี้จะไม่เข้าใจได้ไงหนูเรียนนวดตัวมาแล้วมันเหมือนกัน
หนูแซวเล่นอาจารย์
เอาอะไร
อ๋อ
เอาอะไรกับวิมันลืม
หนูไม่ลืมนะ
เหมือนกับที่หนูนวดตัวเลยแต่เพียงแต่อันเนี้ย
หนูเอาลูกเป็นแบบทุกคืนเลย ลูกท่องให้ทุกฟังเลยอีคาปิงคลาท่อย
อ่ะ แล้วเสร็จแล้วพออันนี้เสร็จใช่ป่ะ ถ้าเป็นไปได้พอสมมติหนูทำสองข้างแล้วทำสองข้างแล้วนะ
ค่ะ
แล้วหนูก็มาเน้นตรงนี้ เน้นตรง กระเบนเหน็บตรงเนี้ย ใช่ป่ะ เพราะว่าคนที่ปวดหลังอ่ะกระเบนเหน็บนี่เลย กับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็เข่าแล้วก็เป็นฝ่าเท้าลง
ช่วงข้อต่อ
ไม่งงนะเออ นะ
งงอาจารย์
สมมติทำสองข้างแล้ว
เดี๋ยวเรียนเหมือนเรียนนวดอะเรียนแล้วค่อยๆซึมๆแล้วมันก็ไม่งง
ไม่ก็หนูที่ หนูประคบเนี่ยฟังครูเด็กประคบนี่หมดนะแล้วก็ลงใช่ไหมแล้วก็ประคบข้างนู้นแล้วก็ลงแล้วเสร็จแล้วเราก็มาเน้นนี่เลย
เน้นกระเบนเหน็บ
กระเบนเหน็บ เออ มาเน้นอีกทีนึงเข้าใจไหม สองข้างไงเน้นไป
แม่คุณกระดูก ครูอีที่โรงเรียนบอกหน้าซีดบอกหัวใจเขาเจ็บมากเต้นแรงเลยวันที่อุบัติเหตุแล้วนั่งแช่
แล้วเสร็จแล้วหนูก็มา สลักเพชรเนี่ยช่วงเนี้ย สลักเพชรเมื่อกี้เราก็ทำตรงตะแคงแล้วใช่ไหม
ครูตกใจ
ตอนคว่ำเราก็ทำด้วย
มานี่มานี่ยาอมมานี่ยาอมอยู่ไหนเดี๋ยวไปโรงเรียน อยู่ตรงไหนลูกเพื่อนก็อยู่ตรงครูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ค่ะอาจารย์
ทีนี้เราก็ใส่ไปได้เลย เหมือนเรากดเน้นน่ะแต่เพียงเดี๋ยวเราเอาลูกประคบความร้อนให้มันนิ่งลงไปเข้าใจฮะ
อาจารย์ตอนที่ยังไม่เคยเรียนกับอาจารย์ตามแม่เพื่อนทำอ่ะ แกถามว่ากินข้าวอิ่มชั่วโมงครึ่งปุ๊บ แกก็นวดก่อน นวดเสร็จแล้วแกก็ลูบประคบอาบน้ำหลังสุดก็คือแกะลูกประคบไปใส่หม้อไปต้มน้ำ แล้วก็ให้คนไข้นุ่งกระโจมอกแล้วแกอาบน้ำให้ตั้งแต่หัวลงมาเลย แต่ทำไมเขาต้องมีท่องอะไรด้วยคะอาจารย์
ไม่ถามเขาอ่ะ
ตอนนั้นแบบ
ครูก็ไม่รู้ว่าเขาท่องอะไร
ตอนนั้นเป็น
ครูจะรู้ไหมว่าเขาท่องอะไร
ผู้ติดตาม
ถามลูกเขาก็ได้ลูกเขาอาจจะรู้
ลูกสาวเขาไม่บอกจริงหนูจะไปเรียนคารวะเป็นลูกศิษย์
อ้าว แล้วมาถามครูครูจะรู้ไหมว่าเขาท่องอะไร เขาท่องตอนไหน
ท่องตอนอาบน้ำจ้ะ
เราไม่รู้เขาอ่ะเขาคาถาอะไร
พอออกมาหนูถามว่าแม่ท่องอะไร ไม่ยอมบอก
เออแต่ว่าของเราอ่ะเดี๋ยวตอนเรียนหม้อเกลือก่อนแล้วค่อยบอกเพราะว่าอันนี้ไปเดี๋ยวก็ลืมอีกเอาแค่นี้ก่อน
โอ้อย่างเหมือนอาจารย์นวลพอใกล้วันสอบ
อันนี้ก็จบใช่ไหมคะ
เออเท่ากับเหมือนเราทำพอทำนี้เสร็จใช่ไหมแล้วก็ให้เขานั่งอ่ะหนูลุกขึ้นนั่ง
นั่งค่ะพี่ Duean